GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
Official ของหวังอี้ป๋อค่ะก็มาทักทายในช่วงของวันเสาร์นี้มาส่งกำลังใจให้กับแฟนๆด้วยเบื้องหลังการถ่ายภาพโปสเตอร์ของหวังอี้ป๋อนะคะบทบาทเฉินซัวถือว่าเป็นหนังที่สร้างปรากฏการณ์จริงๆนะคะการเข้าไปดูซ้ำสำหรับแฟนๆนะคะที่รักหวังอี้ป๋อไปดูซ้ำมันหลายรอบมากๆบางคนมากกว่าสิบรอบนะคะนี่คือเรื่องจริงมีกิจกรรมไหนนะคะมีเหมาโรงที่ไหนใครจัดไปดูนะคะเป็น super support จริงๆเป็นอะไรที่น่ารักมากๆมันดูแล้วมันมีความสุขนั่นแหละเราก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะและขอให้รายได้นั้นทะลุ หนึ่งพัน ล้านหยวนโดยเร็วหนูน้อยหมวกแดงของเรานะคะก็มาหลากหลาย action ด้วยกัน Official บอกว่าช่วงเวลาของไอเดียที่แปลกใหม่ของเฉินซัวก็เต็มไปด้วยพลังที่มันเปล่งประกายการแสดงออกเล็กๆน้อยๆที่หลากหลายและก็ดูชาญฉลาดขอทุกคนมีความสุขในช่วงของวันเสาร์นี้มีหลาย action ด้วยกันนะคะมีถือถ้วยรางวัลมีถือหมวกนะคะหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดงแน่นอนที่สุดนะคะเสื้อผ้าเป็นของอันท่าเราจะเห็นในเรื่องนี้นะคะที่คุณแม่เฉินซัวบอกเฉินซัวบอกว่าเนี่ยก็ไปซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่บ้างเถอะแต่แบบว่านะคะเสื้อผ้าที่เฉินซัวใส่เนี่ยก็แพงแล้วนะ เฉพาะทีเชิ้ตนะคะเสื้อยืดนี่ตัวละ สองพัน กว่าบาทแล้วเป็นแบรนด์ของอันท่านะคะที่หวังอี้ป๋อใส่ถ่ายทำในภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ดีใจหวังอี้ป๋อด้วยนะคะที่เปิดตัวค่ะเป็นแบรนด์ spokesperson คนแรกสำหรับโปเกมอน Trading Card Game ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะคนแรกของโลกเลยเป็นแบรนด์ที่ ยี่สิบเก้า ของหวังอี้ป๋อด้วยดูเหมาะกับหวังอี้ป๋อมากๆเลยนะคะสำหรับเกมนี้น่ารักมากๆทางด้าน account ของโปเกมอนนะคะก็มี welcome หวังอี้ป๋อด้วยนะคะว่ายินดีต้อนรับนักแสดงและก็นักร้องหวังอี้ป๋อมาเป็นแบรนด์ spokesperson คนแรกของโปเกมอน Trading Card Game และมาร่วมสนุกกับเราการต่อสู้ด้วยการ์ดโปเกมอนใกล้เข้ามาแล้วคุณพร้อมหรือยังหวังอี้ป๋อช่วงเมื่อวานนี้นะคะก็บอกว่ามาเล่นการ์ดด้วยกันนะครับผมก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เป็น brand spokesperson ของโปเกมอน Trading Card Game รอคอยที่จะได้ร่วมงานกับเหล่าเทรนเนอร์เพื่อที่จะเก็บสะสมแล้วก็สัมผัสกับความสนุกในการแลกเปลี่ยนและก็การต่อสู้ของการ์ดโปเกมอนไปด้วยกันนะครับนี่ก็มีโปรโมทอย่างที่เราเห็นนะคะโหจัดหนักมากๆอลังการงานสร้างจริงๆขอแสดงความดีใจด้วยนะคะหวังอี้ป๋อนี่คือแบรนด์ที่ ยี่สิบเก้า คืออัปเดตณปัจจุบันหวังอี้ป๋อก็มีโฆษณาเยอะแยะมากมายค่ะบางแบรนด์เนี่ยคือหมดสัญญาแต่สำหรับตอนนี้อยู่ในมือเนี่ย ยี่สิบเก้า แบรนด์ ล่าสุดคือนี่แหละโปเกมอน Trading Card Game หวังอี้ป๋อนะคะเปิดตัวเกมโปเกมอนมาพอแวมเห็นที่วันไปคิดถึงนี่เลยอาจารย์เสี่ยวไปจากซีรีส์นะคะลำนำกระดูกหยกไม่ได้อยากจะ ship นะคะบางครั้งเนี่ยมันก็คิดถึงเพราะว่าเรารักทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อนะคะเวลามีอะไรเนี่ยเราก็จะนึกไปถึงคนทั้งสองคนเวลาที่เขาทำอะไรก็เป็นเช่นนี้พูดถึงซืออิงนะคะเราขอแสดงความดีใจด้วยนะคะเซียวจ้านซืออิงค่ะ สร้างตำนานจริงๆนะคะอาเหยา ตอนนี้นะคะก็ได้รับความนิยม บทบาทของซืออิงเนี่ยสำหรับเว็บไซต์ของ Tencent ทะลุไปที่ แปดสิบ ล้านแล้ว ถือว่าเป็นตัวละครตัวแรกนะคะ บนเว็บไซต์ของ Tencent Video ที่สามารถทำได้แบบนี้ แปดสิบ ล้าน สุดยอดไปเลยนะคะเซียวจ้าน ยืนหนึ่งไปเลยนะคะ ยังไม่สามารถจะมีใครมาทำลายสถิติ ตอนนี้ทำลายสถิติของตัวเองนั้นไปเรื่อยๆ ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะเซียวจ้านบทบาทซืออิง แล้วก็ย้อนหลังกลับไปในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะคะ วันนี้ค่ะที่กองปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะ ก็มีการเลี้ยงสอบที่ปักกิ่งนะคะ ที่ไปครบเลยเซียวจ้านหวังอี้ป๋อมีตัดโค้งตัดเค้กนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ สอบเหล่าบรรดานักแสดงนะคะ ทีมปรมาจารย์ลัทธิมาร เราก็ส่งความคิดถึงไปยังทุกท่านด้วยนะคะ ทีมงานผู้กำกับค่ะอย่างที่เราเห็นอยู่นี้ ผู้กำกับเฉินเจียหลินนะคะ แล้วก็มีทีมงานนักแสดงครบกันเลยขาดไม่ได้เลยนะคะเว่ยอิงแล้วก็หลานจ้านเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปสั้นๆนี้นะคะวันก็มาทักทายในช่วงของวันเสาร์ขอทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ